เริ่มแล้วบอก
เริ่มแล้ว ใส่เขาขึ้นไปผู้หญิงคนนี้ขึ้นมา
สวัสดีค่ะ
อ้าว
ที่นี่คือรายการ ขโมยสตรอเบอรี่
ครับ
หวานฉ่ำ ที่เห็นนี่คือสตรอเบอรี่สดๆจากที่ไหนเรามีผู้เชี่ยวชาญ
สวน
เอาหน้าคนดิ
ผู้เชี่ยวชาญผู้เชี่ยวชาญ
เอาหน้าคนนะไม่ใช่หัวขาด
เนี่ย สดมากเลยเดี๋ยวกิน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มันมันไม่ถูกสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีดิเดี๋ยวอายุสั้น
สวัสดีค่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้คือสตรอเบอรี่สดๆจากไร่ใช่ไหมคะ
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู
อ่านั่งค่ะย่อ
ค่อยๆค่อย
อันนี้อันนี้เดี๋ยวเรา
ออกไปเดี๋ยวเขาไม่เห็นออกไป
ๆดูดูอุ๊ยอันนี้อันนี้
เขาอย่าพูดอย่าพูดเลย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โชว์ออกไปไม่เห็นแสงแต่เขาไม่รู้
อ่ะ
อันนี้ค่ะ
อ่ะ
ออกไป
โอเคนี่
สวยไหมคะ
นี่เห็นไหมคะเห็นไหมคะ
เฮ้ยโชว์ออกไป
เห็นไหมคะ
บังแสง
เออเด็ดมาค่ะ
บังบัง
เด็ดมาอ่ะ
โอ้โหเด็ดเด็ดมาละ
เด็ดมาสด
เด็ดมาแล้วนะคะ
เด็ดนี่นะคะคุณคนที่เด็ดค่ะ
เดี๋ยวจะกินให้ดู
อ่ะอ่ะ อ่ะทางนี้
อืมอร่อยมาก
ที่เสร็จเมื่อกี้ อืมไม่รู้คือตีนใคร
ไม่อยากจะบอก
แต่อร่อยมากและที่สำคัญเขาบอกว่าเด็ดหมดแล้ว เราเข้ามานี่เราจะอิ่มกันอีกรอบแล้วค่ะ อืม
อิ่มเอาให้อิ่มก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยซื้อกลับบ้าน
ท่านผู้เชี่ยวชาญคะ
อืม
มาดูสตรอเบอรี่
วิธีการปลูกสตรอเบอรี่อะคะ
วิธีเบเบเลยนะ
สตรอเบอรี่
หุย
ปลูกยังไงคะ
ไม่อยากจะบอก
มันหน้า
ว่า
มันก็หวานสิคะหวานหวานแล้วอย่างนี้หวานหวาน
ใหญ่ไป ลืบ
นี่สปริงใช่ไหมคะมันก็มีน้ำปุ๊บปั๊บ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  แล้วไม่ประมาณไม่ถึงปีสตรอเบอรี่ก็กินได้
หันหน้าเข้ากล้องเลยค่ะ
ไม่ถึงปีสตรอเบอรี่ก็จะกินได้เดี๋ยวเดี๋ยวดูลูกนี้อยากกิน
อุ้ย กินหลายลูกแล้วนะ
นี่ลูกอย่างเงี้ย
รถมันอยากกินแล้ว
อันนี้ยังอันนี้ยังไม่สุกมากอยากจะกินให้ดู
<laughs> กินเป็นโลเนี่ย
อร่อยไหม
อืม
ปลูกเองก็อย่างนี้แหละ ตอนนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญท่านที่หนึ่งอ่ะไปออกไป ต่อไปเราจะไปดูเกษตรกรที่เขาปลูกสตรอเบอรี่กันนะคะ อ่าท่านเกษตรกรท่านนี้สารโรจน์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สารโรจน์คะการปลูกสตรอเบอรี่ให้หวานฉ่ำเหมือนตัวสารโรจน์นี่ทำยังไงคะ
ค่ะ ใช้ความรักค่ะต้องดูแลมันดีๆนะคะ
แต่แล้วหลบหน่อยมองไม่เห็นสตรอเบอรี่เลย
ต้องดูแลมันดีๆร้องเพลงให้มันฟัง
มองไม่เห็น
ร้องเพลงให้มันฟังก่อนนอนโอ้ละเนาะดวงเดือนเอออย่างเงี้ยค่ะมันก็จะได้สตรอเบอรี่ที่หวานอร่อย
อ่ะ
ให้ผู้ให้ผู้เชี่ยวชาญบ้างสิ อันนี้คือสตรอเบอรี่ที่ใส่ใจความรักของคุณสาโรจน์เราก็อยากจะรู้ว่าสตรอเบอรี่ลูกนี้
อืมนี่มันซุกอยู่ค่ะเน่าแล้วด้วยค่ะ
มัน อร่อยขนาดไหน เดี๋ยวจะลองชิม
เราก็ต้องเอาลูกที่เน่าออกก่อนนะคะลูกนี้มันเน่าค่ะทิ้งไป
ไหนคะลูกไหนเน่าคะ
โยนไปแล้วค่ะ
เดี๋ยวหันมานี้ ปรึกษาเจ้าของสวนหรือยัง เรานี่คือลูกที่คุณสาโรจน์เด็ดมา เราจะชิมเราจะชิมกัน
ค่ะสวย มากเลยค่ะ
เราจะชิมกันสดๆว่ามันเป็นยังไงอ่ะคุณสาโรจน์คุณสาโรจน์เอาอีกสักลูก
ขอ ขอขอเลือกเองได้ไหมคะ
ขอเลือกเองเราจะตามคุณสาโรจน์ไป คุณสาโรจน์เอาแถวอื่นก็ได้นะคะ แถวอื่นยังมี
ลูกใหญ่ค่ะ แต่ยังไม่สุกดีค่ะ
ใช่ไหมคะ
มองไม่เห็นเลยค่ะสตรอเบอรี่
ลูกนี้แล้วกันเพราะว่า
มองไม่
มัน
อ่า
เห็นมืดมืดอ๋อ
แดง แดงทั้งลูกเลยค่ะ
อ่าเห็นหน้าคนด้วยนะคะ
อือหือ
อ่าเราจะชนกันนะคะสามสี่เห็นหน้าคน
นะคะ ฉันฉัน
ปิ้งปิ้ง อื
อืม
มอร่อย
อืม
อร่อย
นะ
มาก
มาก
หมึกแดงมาจมูกอืม
อืม
โอ้
หน้าเหย่เก้เลย
หวานกรอบค่ะ
อืม อืมเราไปตรงนู้นกันต่อ เราดูบรรยากาศรอบๆไร่สตรอเบอรี่ที่เรา มาทำรายการในครั้งนี้ ซึ่งเราขอบอกว่าเจ้าของสวน
อยู่ทางนี้ดำค่ะ
ไม่รู้เรื่อง
ทางนี้ดำเลยค่ะ
โอเค
ใช่ค่ะ
มาสิ เฮ้ย มา
เจ้าของสวนยังไม่รู้เขาเรามาทำอะไรกับรายการสวนเขา
ใช่ เพราะที่นี่คือรายการสวนเขาเราอิ่ม
ใช่
ถูกต้องขโมยเขากิน
แอบย่องเข้าสวน มีการแอบย่องเข้าสวนเย้
แล้ว มันเวอร์ไปทำไมสามสี่ยังไม่ทันพูด มันเล่นไปก่อนสามสี่แอบย่องเข้าสวนเย้
แอบ แอบ แอบย่องเข้าสวนเย้
ขอจบรายการนะบัดนี้
เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
แล้วก็หยุด